สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอม ก็มา ถากหญ้านะคะ ออกจาก แถวของสับปะรดที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูกไว้นะคะ เป็นพันธุ์สับปะรด ที่เขาเรียกว่าฉีกตานะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ พอดีมี เอฟ ซี ใจดีท่านหนึ่งนะคะ ได้ ซื้อ เขาเรียกว่าหน่อพันธุ์นะคะ มาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ บ้านไร่วังพยอมก็ปลูกเป็นแถวเดียวยาวไปเลยนะคะ ไม่รู้ว่าต้นขนาดนี้ปลูกได้สี่เดือน แล้วอีกกี่เดือนถึงจะได้มีหัว แล้วก็อีกกี่เดือนถึงจะได้เก็บเกี่ยวกินได้นะคะ ใครเป็นสวน ทำสวนสับปะรดนะคะ บอกบ้านไร่วังพยอมนิดนะคะ เนี่ยค่ะ หน่อประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่นะคะ ถึงจะ ได้มีหัวแล้วก็อีกนานเท่าไหร่ถึงจะ ตัดกินได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะ พามาดู แบบนี้นะคะ ก็เดินเลยมา เดี๋ยวจะ มาเก็บ มะเขือพวงนะคะ เอาไปแกงหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ นี่ค่ะ มะเขือพวง ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปแกง ใส่หมูสามชั้นนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็น สะระแหน่นะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ลงคลิปไปเมื่อ สองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่า ปักชำสะระแหน่นะคะ ตอนนี้ก็ได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เต็มกระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขยายให้กว้างๆขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เขากำลังเจริญเติบโตดีนะคะ ยอดเริ่มยาวแบบนี้แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ผักชีใบเลื่อยนะคะ อันนี้เขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ก็จะปล่อยไว้เผื่อจะได้เม็ดของเขานะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นหูเสือนะคะ ไม้กลิ่นหอม หอมฉุนนะคะ รสเผ็ดร้อนนะคะ ตอนนี้ก็เจริญเติบโต ขึ้นมาเยอะเลยนะคะ สามารถที่เราจะ เด็ดยอดขยายพันธุ์ได้อีกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแคใหญ่นะคะ ต้นสูงประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้ลำต้นเขาแข็งแรงกว่านี้นะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ได้ขยับออกมา ออกผึ่งโดนแดดครึ่งวันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะขยับออกไปให้อยู่กลางแจ้งทั้งวัน ก็จะสามารถที่จะแยกลงถุงได้นะคะ หรือจะเอาไปปลูกก็ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนนะคะ นี่ค่ะ เพาะลงกระถางนะคะ เพราะตอนนี้อากาศเริ่มร้อนเริ่มแล้งนะคะ ถ้าดูแลไม่ทั่วถึงก็ไม่รอดเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแตงกวา นะคะ นี่ค่ะ มีหมาหรืออะไรมาลง ย่ำในกระถางซะแล้ว นี่คือ แตงกวานะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้เอาปลูก ลองปลูกลงกระถางดูนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะ มะเขือ เจ้าพญานะคะ ที่ใส่กระถางไว้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ จะจริงอย่างคุณต้อมว่านะคะ อากาศเริ่มร้อน เริ่มดูแลยากนะคะ ใบไหม้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ที่เพาะในกระถางนะคะ มะเขือเทศพันธุ์สีดานะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะคะ ยังไม่มีเวลาที่จะ เอาลงถุงเลยนะคะ หรือว่าลงกระถางเลย วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ เดินผ่านมาก็ เจอสวนดอกไม้ตรงนี้ก็เลยแวะ ให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ